เป็นไร
บอร์ดไหม้
น้ำปี พี่สมทำไร
ซ่อมพัดลมไอน้ำ
ตัวนี้ใช้เวลาถอดกี่ชั่วโมงแล้ว
ครึ่งวันแล้ว
ยังไม่ออกเลย
ออกแล้วครับ
ตอนนี้ <laughs> หลุดมาแบบความจำเป็น
เอ้า หมุนได้นี่ ฟิวด้วย
แจมแจมแจม เช็คดูซิว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
เช็คขดรวมนะครับ เช็คขดรวม 800ไม่นิ่ง เดี๋ยวเช็ค เข็มดูสิ
ตั้ง X10
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย
เข็มไม่ขึ้น
เข็มขึ้น
ไม่ขึ้น แต่ดิจิตอลขึ้น ขึ้น บอกค่าไม่ได้ ดี
ว่า
ว่ามอเตอร์เสีย
ไม่ได้อยู่ดี
เดี๋ยวต้องรื้อออกมาเช็ค
ไม่ได้อยู่ดี
ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้